อ่าสบายดีตอนนี้ก็เมาเลยนะพี่น้องเอ้ไก่วันสีสีกุลาใส่กัแต่ลกแดตอนนี้นี่ก็บานก็เมื่อเนี่เานั่นักันเ้เากว่าุ้นตัาบรมุล่ะนัจับเลดมาลื่อได้บอสาสเลื่นกิดบอวันป็นเดชไายหัวใจบอสนนเลาี่เลบลบาลท เรื่อกียของที่สบายเลื่อกีดตองที่สบายนี่ป็อกระต่ายมาันก่อยนี่นักหอมนัหอมมานำาด้ยินนิดนึงเหมือนละาี่เชมจดบนปายมาอ่างศิดามาอ่างศิดามาฮัศยเมืองด้อย่างนี้

กระสลาเนาะไม่คร er mm ับบางโรตีมันก็สโลวันนี้มันกรสโลมันหอใกวันวันันอะโรกันมันดูบานหน้าขั้นน้าขึนดอกเพี่มันบกอบมีนะจ่อน่อขึ้นไทยเนาะตอนที่สบายใจเนาะสอนเนาเออมีจ่อใช้ปวะคุ้ผาอ้าจดจ้วงพี่น้อง อ่ามันนี่กะมาเสียเนาะเสียมีอังซิลามันนี่เนาะเป็นวัดเต็มที่เลยเต็มที่เลยพี่นนองก็ได้อ่านหองมะนำนี่อ่านหองมานนเป็นวัดเต็มที่เลยอ่ายกยก โซนซนซน,นบดีอ๋อสซนอังศิดาเลยเนาะอังศิลาเฮอีออนนกจำได้ยูตีน้นางหองไงหันกิจการท่าน่าเ็นงหองบานเาเองเนี่ย ออกงานตลอดเนี่ยมันนีกัดโอ้เต็มที่เลยแอมเพื่นเต็มดูแบบเลยประกาศเปลินแห้งเป็นตะวันทางหอคัะถ้าหองเพื่อนแอบมั่ง ยิ่มา่าๆอะไรเน้ยนี่ออกลาแล้วทานตะวันจะอยู่ในทานตะวันหวานกับพกับเขียีบอนใจใหญ่ก็องเบียนก้มึ่งมาให้ไปต่อเลยแกกับเดื้อกับทต๊เบีรกับเาแต่ัจะสู้ออกจากนี่แนวปืนเลของให้กันยังมีพ่อแม่ตั้งใจเป็นไม่เนี่ยดังฮองมาเนี่ยโอ้ยไรร่างเนี่ยเมาแล้ว เปดนสิเมื่อไรอยู่วะเด้อเพ่นะน้องปัดไดแต่ว่ายักิมาสองคนมาแต่น้องมุ่นเพ่อนอะเป็น้องเอ้ยมายามมายามพี่น้องอังศิลาคนกระจัดหายเต็มที่ได้ไหมเนี่ย ไม่รู for mm ้ออกอ้โหแล้แกินใหม่ใ่หมตอยังลืเาได้ต่อต่อต่อ

แต่คุ่มโบได้ใจเจ้าคนเป็นแฟนเก่ายังคล้องใจเจ้าอยู่ทุกวันแฟนปัจจุบันมันยังสำคัญสำได้คนเป็นแฟนใหม่ก็มีหัวใจคือยกัน อยู่ใส่ว่าสีลืมเขาก่อนที่เขาสิมาคกบกันสรุปให้เป็นได้เพียงไม่กันมาเท่านั้นอดใจเจ้ามังบ่ลืมแฟนเก่าจีกลน่นปันใด้ดัดเจ้า ริงสิเลมเขาคนนั้นมาแต่งชุดสวยเกันะได้พ่อบ่อเลยมาเลยมาเพี่น้องมวนก็เกาเาเนี่อ่างศิลาเนี่มาอ่างศิลาบต กิน the no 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 ลายให้กี่ดำเจ้าไปน้องลาบูเฮนน้องน้องมองดนดำปักตะออกเอาล่างตัวสองล่างเลยด้อพี่น้องเอ้ยเืดอแล วสบายดีมานี่มาหของเสียเมีอนังซิดาเม็นพันเดียงบพิเศษนี่นี่กล้องหของก็ได้มาหาเพื่อนมาหนี้ไับดังหองนมากาโโรองหอเสียเมียนั่งยางเสียเมีอนังซิดา ตายได้เด้พี่น้องก็ไเนี่เต็มเต็มครบวงจรได้ไหม ဒီလိုဒီခဲ့ရင်